ยังไม่เชิญประมุขหอของพวกเจ้ามาอีก
เออสั่งเหรอ
มาเลยเองจ้า
เจ้าบอกว่าเจ้าจะปราบมารกำจัดปีศาจเหรอ
มาเลยโอ้
มาเลย
โห
วิ่งมาเลย
landing มาเลย เอออยากจะจัดให้หล่อๆแบบนี้
เย่เผ่าปีศาจเจ้าตำหนักห้าวเย่ราชาปีศาจแห่งแดนอนันตกาล
โอ้ยราชาปีศาจ
ผู้จี นี่ก็คือเทพเซียนเหรอ โหดร้ายกว่าข้าซะอีก
แล้วคนเห็นหน้าครั้งแรก
เอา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 
ใจเย็นเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าเบียดกัน อย่าเบียดกัน
ข้าถามใคร คนนั้นก็ตอบ ข้าไม่ชอบเสียงดัง โดยเฉพาะมนุษย์
อวดดีทีเดียวกับนิสัยของข้าเลย
สู้อ่ะ
เมื่อครู่เจ้าพูดว่า จะปราบมารกำจัดปีศาจเลย
ถูกต้องข้าเอง
มาถิ่นของข้า คุยโวโอ้อวด เจ้าช่างใจกล้าจริงๆ เจ้าชื่ออะไร
ไปซั่วข้าฝึกวิชาบำเพ็ญเซียนมาตั้งแต่เล็กตอนนี้สิบปีแล้วบำเพ็ญพจน์อย่างจริงใจไม่เคยละเลยทำนายพยากรณ์วาดยันวางค่ายกลเชี่ยวชาญทุกอย่างหากประมุขหอไม่เชื่อสามารถทดสอบได้ ขอถามท่านประมุขบรรลุมรรคาแห่งสวรรค์หรือไม่เป็นเซียนหรือไม่
ข้าเป็นเซียนหรือไม่ เจ้าก็กล้าถามเหรอ
อุ้ยอุ้ย เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
ทดสอบคุณสมบัติต้องใช้วิธีนี้เหรอ
พิสูจน์ป่าวะ
ดมอะไรสักอย่าง
สูตรอะไรสักอย่าง
คิดว่าเจ้าโง่ของหนันหลินตามมาซะอีก เสียเวลาตั้งนานที่แท้ก็เผ่ามนุษย์ธรรมดา ในเมื่อเป็นเช่นนี้
หรือว่านี่เป็นมารยาทของเทพเซียน
อุ้ยเฮ้ย
แรงมาก
ฉางซานเผ่าปีศาจ
แบบคิดแบบฝรั่ง
อ่าฝรั่งอะไร
ผู้คุมกฎตำหนักข้าวเย่
เอาดิ
เออเออเออ เอาละ
เทพเซียนข้าเรียนมารยาทที่ถูกต้องหรือไม่
ไม่พอใจเว้ยใจเย็นใจเย็น
เจ้าตำหนักจะฆ่าคนที่นี่ไม่ได้
คนอยู่เยอะ อุ้ยใครมาอีก
ลาดตระเวนเมืองตรวจสอบตามปกติ
อ๋อ
พ่อ
ไปสู้
พ่อช็อกเลย
มาหอแบบ
เจ้ามาทำอะไรที่นี่